สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ พามาชมคลิปจอห์นเดียร์นะครับ กับ M6240 ได้คู่ใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา รถน้องชายครับ เอาลงมาเฮ็ดงานนำ ลงมาพอดีเจ้าของไถพรวนอยู่ เลยให้น้องไถซอยนะครับ ไถนำกันนี่ละ แบ่งกันเลย แต่ว่าน้องเขาใส่หางสี่ลงมา แล้วนี่ประมาณอีก 4 ไร่ครับ แล้วนี่ก็จะไปพาไปหมางคันแทนาครับ หมางคันแทนาแน่ ตีปลาแน่ครับ คู่กันครับ 5050D ของเรา M6240 ครับ โอ้ย ลากหางสี่นี่คือส่งแบบสบายๆเลย ขนาดบ่มีเวทครับ คันมีเวทถ่วงล้อนี่ไปดีกว่านี้ เดี๋ยวพามาชมการทำงานครับ ได้คู่ใหม่ มาสามครับมื้อนี้ ทางพุ้นก็จะเป็น L50 นำ แล้วงานบุกเบิกก็จะไปแค่สองคันครับ โอ้ เสียงนี่นิ่มกว่าหมู่เลย สองคันนั้นท่อดัง คันหนึ่งท่อผู้ ไถเกียร์ไฮหนึ่งครับ โอ้ สับเกียร์นี่นิ่มนวลแฮงครับ เอา อยู่ในบ้านบ่มีครับ รถแนวนี้หาเบิ่งยาก ส่วนใหญ่สิเป็นแต่รถน้อยครับทางบ้านผม แล้วก็รถใหญ่เลยก็สิเป็นฟอร์ดเพลาเดียวครับ สองเพลาก็สิมี 6640 คันหนึ่ง แล้วก็ TS ครับ TS 90 หนึ่งคัน เอา พามาชมการทำงานครับ ของ M6240 เสียงนี่บ่ต้องถามถึงครับ เงียบนะครับ นิ่ง เงียบครับ ไปแบบนิ่มๆเลย โอ้ รุ่นนี้คันได้ใส่เวทเนาะ คือสินิ่มครับ ขนาดบ่ใส่เวทครับ ขึ้นบังโลดลากหางสี่ ไปแบบสบายๆเลย หางสี่ KK ครับ คลัตช์บ่ต้องเหยียบครับรุ่นนี้ คลัตช์ไฮดรอลิกชัตเทิล โอ้ เป็นรถพอเหมาะครับ พอดีเหมาะ พอดีเล่นครับรุ่นนี้ บ่ใหญ่แฮง บ่น้อยแฮงครับ เป็นรถกลางๆ ใส่สปริงกาวาน่ามาครับคันนี้ ตะกี้เพิ่นว่าลากผ่านหกนี่เกียร์สองไปบ่ได้ครับ ซุมื้อนี้สบาย ผานสี่ใบ 14 ครับ ของ KK ลากไปได้แบบสบายๆเลย <laughs> แฮงดีของเพิ่นครับ ใส่เวทเข้าไปอีกเนาะ เข้าท่าเลยครับ ลากผานบุกเบิกผานสี่ สี่สูบเทอร์โบครับ นี่ฟันใบมีดก็มีครับ ส่งให้น้องไว้ ให้น้องเอาไปใส่ บ่ติดกันชนนะครับ ผู้ใดอยากใส่ M62 M62 นี่จะบ่ติดกันชนครับ ของผมก็จะเป็นจอห์นเดียร์ครับ ลากหางห้า อันนั้นก็สิเป็น L50 คือกัน ลากหางหก ลากหางสี่ผู้เดียวครับ พอดีคันบ่ไถซอยกันก็สิบ่แล้วง่ายครับ ก็สิบ่ได้ไปหม้างคันแทนาง่าย ก็เลยให้ไถซอยกันนะครับ เฮ็ดงานนำกัน ทางบ้านรถบ่ค่อยได้เฮ็ดงานครับ ช่วงนี้ฝนบ่ตก ส่วนใหญ่รถไถจอดครับช่วงนี้ แถวบ้านผมสิบ่ค่อยมีตีป่าตีนี่ แต่ว่าพอได้เฮ็ดครับ เสียงจอห์นเดียร์อาจสิกลบแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่นนี่ท่อเดิมครับ มันสิเงียบจักหน่อย โอ้ย ใหญ่เลยครับ แนมเบิ่ง เสียงนี่นิ่มแฮง ลากหางสี่นี่ไปหน้าแบบกว้างเลยครับ ถ้าหางสามนี่สิส่ำกันกับไถเทื่อละร่อง ร่องไอ้ยกมันนี่ครับ ร่องมัน ถ้าหางสี่นี่น้อยกว่าผานพรวนแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าเร็ว ผานเคเคครับ แล้วก็จะเอาจอห์นเดียร์ไปเปลี่ยนผานครับ ใส่ผานบุกเบิก พาไปลุยงานครับบัดนี้ หม้างคันแทนาซะก่อนบัดนี้ มื้อใหม่จั่งไปหม้างป่า <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่มื้อนี้ก็สิบ่เที่ยงพอดีบ่สิแล้วนี่ คันจอห์นเดียร์ยางหลังส่ำกัน ใหญ่ส่ำกันนี่ ส่ำกันเลยแหละครับ ตัวรถ ความกว้างความส่ำกัน แต่ว่ายางหน้าบ่ใหญ่ท่อนะครับ แต่ยางหน้าสั่งมาแล้ว 9.5 ครับ ยังบ่ทันว่าหลังสงกรานต์ว่ายัง ของยังสิส่งให้ครับ ตอนแรกว่าจะเอายาง 55 มาใส่แบบนี้แหละครับ แต่ว่ามันคือสิติดปัญหาเวลาเฮายกร่องนะครับ คันนั้นก็ซื้อเพิ่ม ยามบุกเบิกไถพรวนก็ใส่ยางแนวนี้นะครับ ยามยกร่องก็จั่งสิเปลี่ยนใส่ยางตัวนั้น เพราะว่ายางตัวนั้นมันแคบครับ มันสามารถยกร่องไปกลับได้นะครับ ไปกลับแบบคูโบต้าได้เลย เดี๋ยวจะเอายางแบบนี้แหละครับมาใส่ เวลาไปดันปรับนาหรือว่าไปดันป่านี่ยางมันจะบ่มุ่นครับ ถ้าเป็นยางดอกสูงคืออยู่กับรถน่ะมันมุ่น เพราะว่ามันเป็นดอกสูงครับ มันบ่แม่นดอกบุกเบิก อันนี้ดอกเตี้ย มาบุกเบิกจะดีกว่าครับ เอา เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เบิ่งการทำงานประมาณนี้ครับ งานเบาๆ ลากผานบุกเบิก เดี๋ยวไปหม้างคันแทนาครับ หม้างคันแทนา หม้างป่า ม่วนแน่นอนครับ เอาครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ